สวัสดีครับมาอยู่กับผมในช่อง Prajao phet นะครับผมช่วงนี้เห็นกระแสเด็กช่างกำลังมาแรงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเลยจะมาเปิดสี่อันดับโรงเรียนเด็กช่างย่านฝั่งธนที่ยังเปิดการเรียนการสอนอยู่นะครับผมในช่วงนี้ครับผมจะมีโรงเรียนอะไรกันบ้างครับไปรับชมกัน
รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป แต่ไม่เหมาะสำหรับคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้ไม่แนะนำให้ดู
มาอันดับที่สี่เลยนะครับผมวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูหรือว่าโรงเรียนช่างอุดหมู่บ้านครูนะครับผมโดยโรงเรียนนี้จะใส่ช็อปเป็นช็อปสีกรมนะครับผมวันสถาปนาจะคือ สิบแปด มกรานะครับผมโดยสถานที่ตั้งปัจจุบันจะอยู่ที่เพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมโดยปัจจุบันแล้วยังเปิดให้การเรียนการสอนอยู่นะครับผมในช่วงนี้ และมาอันดับที่สามนะครับผมวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับผมหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าช่างกลสยามนะครับผมโดยช่างกลสยามนี้จะใส่ช็อปเป็นช็อปสีขาวนะครับผมโดยวันสถาปนาจะคือ สิบ มิถุนายนนะครับผมโดยสถานที่ตั้งอยู่ตอนนี้ปัจจุบันตั้งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์สิบนะครับผมอยู่หรืออยู่ใกล้เคียงโดยโรงเรียนนี้เปิดการเรียนเปิดการศึกษาอยู่นะครับผมโดยอันดับที่สองนะครับผมจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามนะครับผมหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าเทวดาบางบอนนะครับผมโดยราชสิทธารามนี้จะใส่ช็อปเป็นช็อปสีกลมคอจะเป็นคอด้านในจะเป็นคอสีแดงนะครับผมโดยวันสถาปนาจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับผม โดยปัจจุบันแล้วราชสิทธารามนี้ได้ตั้งอยู่ที่เอกชัย หนึ่งร้อยสิบหก นะครับผมซึ่งโรงเรียนนี้ยังเปิดการเรียนการสอนให้อยู่อย่างปกตินะครับผม โดยมาอันดับที่หนึ่งเลยนะครับผมวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนนะครับผมโดยวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนนี้จะใส่ช็อปเป็นช็อปสีน้ำตาลหรือว่าเรียกชื่อหนึ่งว่า ลูกพระเจ้าตากสินหรือว่ามัจจุราชสีน้ำตาลนะครับผม โดยวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนนี้วันสถาปนาคือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับผมโดยปัจจุบันแล้ววิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธนนี้ตั้งอยู่ที่เพชรเกษม เก้าสิบแปด นะครับผม ยังเปิดการเรียนการสอนให้ปกตินะครับผม แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมกับ สี่ อันดับโรงเรียนช่างย่านฝั่งธนที่ยังเปิดให้การเรียนการสอนอยู่นะครับผมในช่วงนี้ครับผมและก็สำหรับคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยขอโทษไปด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ผมขอกราบขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย และที่จัดอันดับมาสี่อันดับนี้ไม่ได้จัดอันดับว่าอันดับไหนดีหรือว่าไม่ดีกว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจัดมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ได้เจตนาอะไรไม่ดีไม่แรงสิ้นนะครับผมบ๊ายบาย